ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองถอนแอป Soccer Crush ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแอปหาเงินมาใหม่นะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ผมจะทิ้งชื่อนะครับ ไว้ในกลางหน้าจอของผมให้ละกันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นดูนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาลองถอนดูนะครับ ในการถอนนะครับเพื่อนๆต้องมีเหรียญทั้งหมดนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ หนึ่งแสนเหรียญนะครับเพื่อนเล่นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ผมเล่นนานมากนะครับ ถึงจะสามารถได้รับตัวเหรียญตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใกล้จะถึงตัว สิบ บาทแล้วนะครับ มันก็จะได้น้อยลงนะครับ ประมาณได้ครั้งละ แปดสิบ นะครับ แล้วก็การหาเงินนะครับ การหาเหรียญจากแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงหน้าได้รับนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าโฆษณาได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ดูนะครับ เพราะว่าโฆษณานานเกินไปนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ ก็จะมีตรงพวกแอปเงินสดก็จะมีเหมือนกันนะครับ เหมือนการเล่นแอปรับเหรียญนะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นหีบสมบัตินะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องเล่นเกมนะครับ ตัวนี้สามารถดูโฆษณาก็สามารถได้รับเหรียญเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลอกเฉยๆนะครับ ได้มาครั้งแรกนะครับ ก็จะได้มาประมาณ สี่ร้อย เหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถรับคูณสองได้นะครับ ตรงนี้นะครับได้ไม่ถึง ห้าร้อยหรอกนะครับ ประมาณ แปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ เพราะว่าผมได้เหรียญเยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆยิ่งเล่นนะครับ เหรียญยิ่งได้น้อยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเงินออกตรงนี้ได้เลยนะครับ เงินออกนะครับหนึ่งที่เลยนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ก็จะมีรูปหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ใช้เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ สามารถถอนเข้า TrueMoney Wallet เลยนะครับ การถอนนะครับ ก็จะมีเจ็ดอย่างนะครับ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญ หนึ่งหมื่น นะครับ สามารถถอนเข้าได้แค่ TrueMoney Wallet อย่างเดียวนะครับ สองก็จะเป็นนะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญนะครับ สองหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็อันที่สองไม่นับอันที่สามก็จะเป็น หกสิบ บาทนะครับ หกหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญ หนึ่งแสน เหรียญเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญ สามแสน นะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดของแอปนี้ก็จะเป็นที่ หกร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญ หกแสน เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะถอนนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรง สิบ บาทตรงนี้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะถอนได้แค่ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ตัว สิบ บาทตัวนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับ เขาบอกให้เราใส่ชื่อเต็มของเรานะครับ อันที่สองก็จะเป็นการใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นการกรอกอีเมลนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดกำลังโหลดนะครับ อยู่ในการรีวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเลขใบสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปใส่ดูนะครับ คาดว่านะครับจะถึงใน สามถึงเจ็ด วันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเงินเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ว่าเงินเข้านะครับ สามารถหาเงินได้จริงนะครับสำหรับแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็จะมีชื่อแอปบอกอยู่นะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับไม่มีลิงก์นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ